เพลงชนธิดาโพสต์ถึงพ่อเอ๋ผู้จากไปคิดถึงทุกลมหายใจ เพลงชนธิดาอัศวเหมโพสต์ภาพวันวานกับคุณพ่อเอ๋ชนสวัสดิ์อัศวเหมผู้จากไปนานกว่าห้าสิบ วันแล้วหลังเกิดอาการฮีทสโตรกระหว่างไปซ้อมแข่งรถที่จังหวัดบุรีรัมย์และเกิดภาวะหัวใจวาย ก่อนจะเสียชีวิตอย่างสงบในวัย ห้าสิบห้า ปีเป็นการรวมคลิปน่ารักรักตลกตลกแกล้งคุณพ่อ พร้อมทั้งเขียนข้อความซึ้งๆว่า ห้าสิบ วันแล้วที่พ่อเอ๋ของน้องเพลงเดินทางไกลรอวันที่จะได้กอดแน่นๆและหัวเราะกันดังๆแบบนี้อีกครั้งรักพ่อสุดหัวใจคิดถึงทุกลมหายใจ ปอลอพ่อห้ามงอนที่เพลงเอาเรื่องตลกตลกเวลาที่เพลงแกล้งพ่อมาลงนะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอะไรวะเพลง